तरह ये एक बहुत बड़ा ब्लंडर सामने आया।
อ้ายบังไม่ สบายนะคะพี่น้อง
असल में होता क्या है कि अक्सर और बेशतर तो लोग उसका जिक्र ही नहीं करते।
หลาย วันแล้วนะ คะ
अब एक बंदे ने इतने पैसे
แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีไข้นะคะพี่น้อง
और उसकी ये हो गया,
ก็ยังมี ปวดเนื้อปวดตัว
निकला है तो वो तो उसको जिक्र ही नहीं करेगा। क्यों?
อาการของ ไอ้บังนี่ตอนแรกน่ะ
वो कहते हैं यार इतने पैसे लगाए हैं तो डेफिनेटली अब
เป็น อาหารเป็นพิษ
क्या मतलब मैं पूरे मोहल्ले में और शहर में
นะคะพี่น้อง ท้องเสียแค่วันเดียวนอกนั้นก็เป็นไข้เป็นไข้แล้วแล้วมา
हो गया, नुकसान हो गया,
มาเป็นภูมิแพ้อากาศเท่านะพี่น้อง
ये वजह है।
เพราะว่าบ้านเราน่ะหนาว อากาศหนาวแล้วมันมีลมนะพี่น้อง ก็เลยทำให้มีภูมิแพ้ขึ้นผดผื่นขึ้นเต็มตัวเลยพี่น้องตอนแรกน่ะ แล้ววันที่สองมามันก็ภูมิแพ้ขึ้นตาพี่น้องตาแดง ตอนนี้นะคะ หมอให้ยาหยอดตามาตาก็เลย สีก็เลยแบบเริ่มดีขึ้น ปกติมันจะแดงแบบแดงเหมือนเหมือนแบบว่า คือยังเข้าเข้าถือถือโซกกันนะพี่น้องถือต่อยอะประมาณนั้นเลยเด้ แต่ว่าอาการที่ตอนเนี้ยที่ที่เป็นหนักที่สุดก็คือ หายใจไม่ค่อยออกจ้ะพี่น้อง หายใจยากจนในดมยาดมเอาพี่น้อง หมอเปลี่ยนยานะคะ ตอนนี้ไม่มีไข้ก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แต่ว่ามันที่มันมันทรมานที่สุดก็คือ หายใจไม่ยอไม่ได้จ้ะพี่น้องหายใจยากนะคะ เป็นห่วงมากเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ แบบว่ามันเหมือนมีอะไรติดในลำคอน่ะนะแบบหายใจไม่ออก ไปหาหมอหมอยังตกใจตอนแรกนะตาแบบตาแดงแล้วแบบ คือเสียงก็เปลี่ยน หมอรู้เลยว่าแบบว่าเราอ่ะแบบแพ้แพ้แรงอ่ะนะมันก็เลยเปลี่ยนยาพี่น้อง ถ้ายังไงก็พี่น้องเอ้ย ขอพรขอยังไง ให้เราหายเร็วๆเนี่ยเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ ถ้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวสิอัปเดตให้อีกที่นะจ๊ะว่า อาการเป็นยังไงแหละบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะไอ้บังเพิ่นสวดมนต์อยู่พี่น้อง